มันคือโลกที่แสนจะวิปริต ที่อยู่ในจิตของฆาตกร เธอจะต้องดำดิ่งเข้าไป ชะตากรรมของเหยื่อ และการค้นหาความจริงเท่านั้น จะเป็นหนทางสู่การรอดชีวิตในครั้งนี้
ข้อยนั่งยาวเด้อ
อ้าวสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Cell สำหรับเรื่อง The Cell นะครับมีครบเลยครับทั้งความวิปริตความวิปลาสของไอ้ฆาตกรและนางเอกครับจะต้องดำดิ่งเข้าไปในโลกในจิตใต้สำนึกของไอ้ฆาตกร ส่วนเธอจะต้องไปเผชิญอะไรบ้างไม่ต้องเสียเวลาครับเพื่อนๆไปชมไปฟังกันโลด แคทเธอรีนเธอคือนักจิตวิทยา และนักท่องเข้าไปในโลกแห่งจิตใต้สำนึกของผู้ป่วย โลกที่เปรียบเสมือนดังความฝัน ความคิด และจินตนาการ การเข้าออกผ่านปุ่มที่ติดอยู่ที่มือ ชุดที่ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อที่จะเข้าไปในโลกแห่งจิตใต้สำนึก แคทเธอรีนเธอจะต้องเตรียมตัวและฝึกฝนมาอย่างดี โครงการนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติทางด้านสมองโตต่อไม่ได้เป็นเจ้าชายนิทรา แต่ทว่าโครงการรักษาผู้ป่วยผ่านจิตใต้สำนึกนี้ตั้งแต่ถูกสร้างขึ้น มันก็ไม่เคยรักษาใคร ได้ประสบความสำเร็จเลย และวันหนึ่ง ไอ้ฆาตกรโรคจิตวิปริตวิปลาส มันก็ได้เดินทางมาดูผลงานของมัน มันได้จับเหยื่อมาขังอยู่ในตู้กระจกปล่อยน้ำ แล้วก็ทำให้เหยื่อจมน้ำตายทั้งเป็น หลังจากนั้นมันก็จะเอาศพของเหยื่อไปแช่ในสารที่ทำให้เหยื่อดูคล้ายกับเป็นตุ๊กตา แล้วมันจะเอาโซ่มาโยงกับตัวของมัน เปิดดูเทปวิดีโอก่อนที่เหยื่อจะตาย ดึงตัวเองขึ้นกับโซ่ ฟังเสียงกรีดร้องของเหยื่อแล้วก็ช่วยตัวเอง แล้วก็ดูศพของเหยื่อที่คล้ายกับตุ๊กตาไปด้วย เสียงโหยหวนครวญคราง มันช่างมีความสุขจริงๆไอ้ฆาตกรโรคจิต ไม่กี่วันต่อมา พวกเขาก็ได้พบศพของเหยื่อ เจ้าหน้าที่ FBI นำโดยปีเตอร์พระเอกของเรื่อง ก็ได้เดินทางมาสอบสวนคดีนี้ ศพของเหยื่อที่กำลังจะเน่า พวกเขาต่างฉงน กับพฤติกรรมที่แสนจะวิปริตของไอ้ฆาตกรโรคจิตคนนี้ ไม่พบร่องรอยการข่มขืน พบเพียงขนเพชร ที่คาดว่าไอ้ฆาตกรโรคจิตน่าจะมีกิจกรรมพิสดารกับศพด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบหลักฐานที่ไม่คาดคิด มันคือขนของสุนัขและมันก็เป็นสุนัขเผือกซะด้วย พวกเขาคิดว่าน่าจะตามหาเจ้าของสุนัข ที่คาดว่าเป็นไอ้ฆาตกรโรคจิตได้ไม่ยาก พอหลังจากวันนั้นไอ้ฆาตกรโรคจิต ก็เริ่มหาเหยื่อของมันอีกครั้ง มันได้ใช้ให้สุนัขของมันแกล้งทำเป็นให้รถเหยียบ สุนัขที่มันสอนให้เล่นละครตามที่มันได้วางแผนเอาไว้ และเมื่อเหยื่อเดินลงมาด้วยความสงสาร หลังจากนั้นไอ้ฆาตกรโรคจิตที่แอบอยู่ใกล้ๆนั้นก็จะเดินตรงไปที่เหยื่อ ใช้ผ้าที่มียาสลบโปะเข้าไปในจมูกของเหยื่อหลังจากนั้นก็ลักพาตัวเหยื่อไป ปีเตอร์และเจ้าหน้าที่ FBI ได้รู้แล้วว่าไอ้ฆาตกรโรคจิตได้ลักพาตัวเหยื่อรายใหม่ของมันไปแล้วและพวกเขาก็มั่นใจเพราะที่เกิดเหตุมีหลักฐานเป็นขนสุนัขเผือกชนิดเดียวกันหล่นอยู่ที่นั่น และในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ว่าหน้าตาของไอ้ฆาตกรโรคจิตคนนี้มันเป็นใคร มันชื่อคลาวนั่นเอง ส่วนทางด้านไอ้ฆาตกรโรคจิต อยู่ๆอาการมันก็กำเริบขึ้น โดยที่มันไม่รู้ตัว ว่ามันได้ป่วยเป็นโรคลมชัก เจ้าหน้าที่ FBI ที่ล้อมบ้านมันอยู่ ได้ตัดสินใจพากำลังบุกเข้าไป เจ้าหน้าที่ FBI ต่างพากำลังกันมา บุกทะลวงเข้าไปในบ้าน และพวกเขาก็ได้พบหลักฐานมากมายเป็นรูปภาพของเหยื่อ และสุดท้ายพวกเขาก็ได้พบว่าไอ้ฆาตกรโรคจิต สลบไปโดยไม่รู้สาเหตุ หลังจากนั้น พวกเขาก็ตกตะลึงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพวกเขาค้นพบว่าไอ้ฆาตกรโรคจิต ได้บันทึกเทปของเหยื่อเอาไว้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเหยื่อที่มันเพิ่งลักพาตัวไป ก็ได้ถูกพาตัวมาขังอยู่ในห้องกระจกของมันแล้ว แพทย์ได้ลงความเห็นว่า ในสมองของไอ้ฆาตกรโรคจิต มีเนื้องอกเกิดอยู่ และมันจะไม่มีวันฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง สมองของไอ้ฆาตกรโรคจิตยังทำงาน แต่มันจะกลายไปเป็นเจ้าชายนิทราพูดอะไรไม่ได้ ปีเตอร์เขาอยากจะรู้เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือมันเอาเหยื่อไปซ่อนอยู่ที่ไหน แพทย์ได้บอกว่ายังเหลืออีกความหวังหนึ่ง ยังมีหน่วยงานที่สามารถเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคนที่ป่วย ด้วยอาการผิดปกติทางสมองได้ และมันก็คงจะเป็นเพียงความหวังเดียว ปีเตอร์และเจ้าหน้าที่ FBI ได้เดินทางมาที่สถาบันแห่งนี้ พวกเขาได้เล่าถึงความวิปริตของไอ้ฆาตกรโรคจิตให้กับทีมฟัง เขาได้บอกว่าเวลาของเหยื่อกำลังจะหมดแล้ว หากพวกเราไม่สามารถหาที่อยู่ของเหยื่อได้ แคทเธอรีนบอกว่าการเข้าไปในจิตใต้สำนึกจำเป็นจะต้องใช้เวลา ไม่งั้นมันจะอันตรายเกินไป แต่เมื่อแคทเธอรีนได้เห็นเทปวิดีโอของเหยื่อ เธอก็จำใจจะต้องช่วยเหลือเหยื่อในครั้งนี้ให้ได้ การเดินทางเข้าไปในจิตใต้สำนึกก็ได้เริ่มต้นขึ้น และแคทเธอรีนเธอก็พร้อมแล้ว ที่จะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของไอ้ฆาตกรโรคจิต และเมื่อเครื่องทำงานแคทเธอรีนเธอก็ดำดิ่งเข้าไปในจิตใต้สำนึก เธอได้พบกับพิธีล้างบาป และเมื่อแคทเธอรีน เธอฟื้นขึ้นมาในจิตใต้สำนึก เธอก็ออกสำรวจที่นี่ และเธอก็ได้พบกับฆาตกรโรคจิตในวัยเด็ก เธอได้ตามไป และพยายามชวนคุยด้วย แต่ทว่าทันใดนั้น ฆาตกรโรคจิตในวัยเด็กก็ผลักเธอจนล้ม ก่อนที่กระจกจะหล่นลงมาสับม้าที่มีชีวิต แล้วแยกร่างออก หลังจากนั้น แคทเธอรีนก็ได้พบกับฝันร้ายที่นี่ ก่อนที่เธอ จะโดนจับตัวไป แคทเธอรีนถูกพาตัวมา ต่อหน้าไอ้ฆาตกรโรคจิต ในร่างของซาตานมารร้าย หลังจากนั้นไอ้ฆาตกรโรคจิตก็เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับตะโกนว่า
เจ้าเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
แคทเธอรีนเธอฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความหวาดกลัว เธอไม่คิดว่าในจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิตคนนี้ มันจะวิปริตขนาดนี้ได้ ปีเตอร์ได้เดินเข้ามาให้กำลังใจแคทเธอรีน ก็ได้บอกว่าเขาอยากจะขอร้องให้แคทเธอรีน ช่วยหาที่อยู่ของเหยื่อให้จงได้ เขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี กับการที่ไม่สามารถช่วยเหลือเหยื่อให้รอดพ้นจากการฆาตกรรม และเมื่อแคทเธอรีนเธอได้ฟัง เธอก็พร้อมที่จะช่วยปีเตอร์ทำงานครั้งนี้ให้มันสำเร็จให้จงได้ ทางด้านเหยื่อสาวก็เหลือเวลาน้อยแล้วเมื่อน้ำเริ่มไหลเข้ามาในตู้กระจก แคทเธอรีนเธอได้เข้ามาในความทรงจำอีกครั้ง และเธอก็ได้พบว่าในวัยเด็กฆาตกรโรคจิตเขาก็ไม่ได้มีความวิปริตอะไร เขาเป็นเพียงแค่เด็กธรรมดาแต่เป็นเพราะว่าพ่อของเขาที่มักจะทำร้ายเขาอยู่เป็นประจำ บังคับเขาให้ดูร่างที่โป๊เปลือยของแม่เลี้ยง และเขาก็มีความเบี่ยงเบนทางเพศชอบความสวยงามแต่ทว่าพ่อเขาไม่ชอบและมักจะลงโทษเขาด้วยความรุนแรงอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งเขาโตขึ้น ฆาตกรโรคจิตก็เริ่มทำร้ายแล้วก็ฆ่าคน แคทเธอรีนเธอได้บอกว่าในวัยเด็กของฆาตกรโรคจิตก็ยังมีความดีหลงเหลืออยู่ เธออยากจะให้เขาคิดถึงความดีเหล่านั้น แต่ทว่าฆาตกรโรคจิตเขาได้บอกว่าพ่อของเขาเคยจับเขากดลงน้ำในพิธีล้างบาปและเขาก็เกือบตายเขากลัวน้ำแล้วก็กลัวพ่อของเขามากก่อนที่เขาจะหายเข้าไปในมุมมืด ร่างซาตานของเขาได้เข้ามาเล่นงานแคทเธอรีนมันพยายามทำอะไรบางอย่าง มันได้ใช้ปลอกคอล็อกเข้าที่คอของแคทเธอรีน บังคับให้แคทเธอรีนอยู่ในจิตใต้สำนึกของมัน ที่ด้านนอกทุกคนก็ได้รู้แล้วว่าจิตใต้สำนึกของแคทเธอรีนกำลังหลงอยู่ในจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต ต้องมีใครสักคนไปที่นั่น เพื่อปลุกแคทเธอรีนให้ฟื้นขึ้น และปีเตอร์เขาก็ขอรับอาสาหน้าที่นี้เอง เขาจะไปช่วยเหลือแคทเธอรีน และเมื่อปีเตอร์ดำดิ่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต และเมื่อเขาฟื้นขึ้นเขาก็ออกตามหาแคทเธอรีนจนมาพบ เขาพยายามพูดจาเรียกสติของแคทเธอรีนให้ฟื้นขึ้น ฆาตกรโรคจิตได้มาที่นี่ แล้วก็จับตัวปีเตอร์มาทรมาน มันได้ใช้กรรไกรที่แหลมคม แทงเข้าไปที่ท้องของปีเตอร์ ดึงไส้ของเขาออกมา พันกับเหล็กแหลม แล้วก็สาวไส้ปีเตอร์ ปีเตอร์ก็พยายามพูดจาเรียกสติของแคทเธอรีนให้ฟื้นขึ้น ทันใดนั้นเองปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจิตใต้สำนึกของแคทเธอรีนหลุดพ้นจากจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต เธอได้เอาเหล็กแหลมแทงเข้าไปที่หลังของฆาตกรโรคจิต หลังจากนั้นเธอแล้วก็ปีเตอร์ก็ได้ฟื้นขึ้นมาในสถานที่แห่งหนึ่ง แคทเธอรีนพยายามพูดจาปลอบประโลมฆาตกรโรคจิตในวัยเด็ก หวังว่ามันจะเป็นความดีสุดท้าย ส่วนปีเตอร์เขาได้เห็นสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาคุ้นเคย เขาจำได้ว่าเขาเคยเห็นมันในที่เกิดเหตุ ตอนนี้ปีเตอร์เขาได้รู้แล้วว่าฆาตกรโรคจิตจับเหยื่อไปซ่อนอยู่ที่ไหน ฆาตกรโรคจิตในร่างซาตาน ได้มาจับตัวฆาตกรโรคจิตในวัยเด็กไป แคทเธอรีนเธออยากจะไปช่วยแต่ปีเตอร์ก็จะพาเธอออกไปจากที่นี่ และมันก็สายไปเสียแล้วแคทเธอรีนได้หลุดออกมา และเมื่อปีเตอร์และแคทเธอรีนฟื้นขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต ปีเตอร์เขาก็รีบมาทำงานโดยทันทีเขาได้มาตามหาสัญลักษณ์ประหลาดที่เขาพบอยู่ในจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต และที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ FBI ก็ได้พบว่าสัญลักษณ์อันนั้นมันคือสัญลักษณ์ของโลโก้ของบริษัทร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อของผู้ดูแลมันดันตรงกับชื่อของฆาตกรโรคจิตพอดีพวกเขารีบเดินทางไปที่นั่น แคทเธอรีนเธอตัดสินใจว่าเธอจะทำมันอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้เธอตัดสินใจว่าจะให้จิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิต เข้ามาอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอ ในจิตใต้สำนึกที่สวยงามของแคทเธอรีนก็ได้ดึงดูดให้จิตใต้สำนึกในวัยเด็กของฆาตกรโรคจิตได้พบกับความสวยงามที่นี่ เธอได้พูดถึงความดีและดึงเอาความดีสุดท้ายที่อยู่ในร่างของฆาตกรโรคจิตในวัยเด็กออกมา จนสุดท้ายฆาตกรโรคจิตก็ได้เผยถึงความลับครั้งแรกที่เขาได้ฆ่าสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันเป็นเพียงแค่นกน้อยตัวเดียวเท่านั้นที่มันขาหักเขาอยากจะดูแลมันแต่ทว่าพอเขาคิดขึ้นได้ว่าหากพ่อของเขามาพบก็คงจะต้องฆ่านกน้อยตัวนี้อย่างแน่นอนเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะฆ่ามันด้วยตัวของเขาเองเขาก็เลยจับมันกดลงน้ำจนตายและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นฆาตกรโรคจิตของเขา หลังจากนั้นจิตใต้สำนึกที่ชั่วร้ายในร่างของซาตานมันก็เข้ามาที่นี่แต่ทว่าที่นี่มันเป็นจิตใต้สำนึกของแคทเธอรีนแคทเธอรีนไม่กลัวมันและเธอตัดสินใจว่าเธอจะฆ่าจิตใต้สำนึกที่มันชั่วร้ายของฆาตกรโรคจิตให้มันตายในจิตใต้สำนึกของเธอ เธอได้ดึงดาบของเธอออกมาและปักลงตรงอกของฆาตกรโรคจิตในร่างของซาตาน ปีเตอร์และเจ้าหน้าที่ FBI ได้พากำลังกันมาเดินทางมาที่โรงงานร้างแห่งนี้ และเมื่อเขามาถึงเขาก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ที่นี่เลยปีเตอร์พยายามที่จะตามหาเหยื่อของฆาตกรโรคจิตแต่เขาก็ไม่พบ สุดท้ายปีเตอร์ก็ได้สังเกตเห็นว่า มีเครื่องจักรทำงานอยู่แถวนี้ และเมื่อปีเตอร์เดินเข้าไปสำรวจเขาก็ได้พบกับปั๊มน้ำขนาดใหญ่ และบริเวณแถวๆนั้นปีเตอร์ก็ได้พบกับช่องทางเดินลับแห่งหนึ่ง ส่วนทางด้านแคทเธอรีน เมื่อจิตใต้สำนึกที่ชั่วร้ายได้ตายมันก็ส่งผลทำให้จิตใต้สำนึกที่ดีตายตามไปด้วย เมื่อปีเตอร์เดินลงมาที่ด้านล่างเขาก็พบกับเหยื่อของฆาตกรโรคจิต ที่ติดอยู่ในน้ำปีเตอร์ตัดสินใจทันทีเขาใช้ปืนของเขายิงเข้าไปแต่ทว่ากระจกมันก็ไม่แตกสักทีปีเตอร์เลยตัดสินใจใช้ท่อนเหล็ก ตีเข้าไปที่กระจกจนแตก น้ำได้ไหลออกมาแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตของเหยื่อของฆาตกรโรคจิตได้อย่างหวุดหวิดพอดี ด้วยฝีมือของปีเตอร์ และฝีมือของแคทเธอรีน ส่วนทางด้านแคทเธอรีนในจิตใต้สำนึก เธอก็ตัดสินใจว่าเธออยากจะล้างบาปให้จิตใต้สำนึกที่ดีงามของฆาตกรโรคจิต อย่างน้อยมันยังพอเป็นการไถ่บาปกับการกระทำที่ชั่วร้ายของเขาได้บ้าง และเมื่อจิตใต้สำนึกที่ดีได้ตายไป จิตใต้สำนึกที่ชั่วร้ายก็ได้ตายตามไปด้วย เมื่อแคทเธอรีนฟื้นขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก ฆาตกรโรคจิตก็ได้ตายไปเสียแล้วเมื่อจิตใต้สำนึกได้ตายร่างกายก็ตายตามไปด้วย หลายวันต่อมาปีเตอร์ก็ได้ค้นพบว่าในจิตใต้สำนึกของฆาตกรโรคจิตก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาพที่ฆาตกรโรคจิตเคยเห็นมาแล้วทั้งนั้นส่วนทางด้านแคทเธอรีนเธอได้รับเลี้ยงสุนัขของฆาตกรโรคจิต และเธอก็ได้มาอำลาปีเตอร์พวกเขาทั้งคู่ต่างคิดว่าจะต้องเดินหน้ากันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแคทเธอรีนเธอได้กลับมาทำหน้าที่ของเธออีกครั้งและเธอก็ตัดสินใจว่าจะรักษาแบบแนวใหม่ๆเธอจะลองให้ผู้ป่วยเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเธอดูบ้างเพื่ออะไรจะดีขึ้นจบแล้วครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The Cell โอ้ยพูดได้เลยครับว่าหนังเรื่องนี้นี่ผมว่ามันความรู้สึกผมคือมันสวยนะครับก็คือในจิตใต้สำนึกนี่มันเป็นอาร์ตมันเป็นอะไรล่ะมันน่ากลัวก็จริงแต่ผมว่ามันเต็มไปด้วยจินตนาการ ซึ่งผมคิดว่าผู้กำกับก็คงจะคิดมาดีครับว่า เราควรจะทำแบบไหน costume อะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เอาสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน